หก ธัญพืชช่วยลดไขมันในเลือดและลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีแก่ร่างกายของเราครับผม ไขมันในเลือดสูงหรือคอเลสเตอรอลครับผม เป็นภาวะครับที่ทำให้เสี่ยงการเกิดโรคต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเส้นเลือดตีบตันครับแล้วก็จะทำให้เรามีภาวะไขมันในเลือดสูงครับเราก็จำเป็นครับต้องหาทางในการลดไขมันในเลือดให้ลงอยู่ในเกณฑ์ปกติครับการกินธัญพืชบางอย่างครับก็สามารถช่วยลดไขมันในเลือดได้นะครับเพื่อนๆทุกคน หนึ่ง ข้าวโอ๊ตครับผม ถือเป็นธัญพืชครับที่ไม่ผ่านการขัดสีซึ่งเป็นข้อดีของธัญพืชที่ไม่ขัดสีนั่นเองก็คือยังมีสารอาหารอยู่ครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินไฟเบอร์ในปริมาณที่สูงครับยิ่งไฟเบอร์ในข้าวโอ๊ตครับจัดเป็นชนิดละลายในน้ำซึ่งสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลการกินข้าวโอ๊ตครับยังส่งผลดีในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไม่กระตุ้นให้ฮอร์โมนอินซูลินพุ่งขึ้นสูงครับสามารถช่วยควบคุมระดับไขมันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ถั่ววอลนัทครับผม จะเป็น ถั่วเปลือกแข็งครับและก็เป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยวิตามิน อี โฟเลตและกรดไขมันชนิดดีครับซึ่งไขมันดีครับที่อยู่ในวอลนัทครับสามารถช่วยลดระดับไขมันเลวหรือระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ครับช่วยความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะครับเพื่อนๆโรคเส้นเลือดอุดตันและสามารถช่วยลดน้ำหนัก โดยปริมาณที่แนะนำครับให้รับประทานต่อวันก็ประมาณหนึ่งกำมือก็เพียงพอแก่ร่างกายของเราแล้วครับเพื่อนๆทุกคน สาม ลูกเดือยครับผม จะเป็นธัญพืชที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับซึ่งการกินคาร์บเชิงซ้อนนั้นจะไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินครับทำให้สามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับเพื่อนๆนอกจากนี้ครับในลูกเดือยครับยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มโพฟินอยด์ครับซึ่งสามารถช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจตีบตันครับรวมถึงไฟเบอร์ในลูกเดือยครับก็ถือเป็นตัวช่วยในการลดระดับไขมันในเลือดได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน สี่ งาดำครับผม ไม่เพียงแต่โดดเด่นในการช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำเงางามนะครับเพื่อนๆแต่ในงาดำครับยังมีสารอาหารสำคัญอย่างเช่นสารเซรามินครับที่มีคุณสมบัติครับในการลดไขมันในเลือดครับช่วยลดคอเลสเตอรอล การกินงาดำครับเป็นประจำครับจะช่วยบำรุงเลือดช่วยลดความดันโลหิตสูงและยังช่วยยับยั้งการก่อมะเร็ง แก่ร่างกายของเราได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ข้าวโพดครับผม เฉพาะในส่วนของน้ำมันข้าวโพดนั้นก็สามารถช่วยต้านการสะสมไขมันในเส้นเลือด ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลและยังช่วยเพิ่มไขมันดี ในขณะที่เมล็ดข้าวโพดนะครับมีไฟเบอร์สูง และก็มีวิตามิน บี ที่สูงครับสามารถช่วยในการขับถ่ายยังช่วยให้ร่างกายครับสามารถนำไขมันคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนครับไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน หก เมล็ดฟักทองครับผม เมล็ดฟักทองครับเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ครับและไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำครับรวมถึงครับยังมีสารอาหารอีกหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม และก็กรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะครับเพื่อนๆการกินเมล็ดฟักทองครับสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยเพิ่มระดับไขมันดีครับลดการเกิดโรคไขมันในเลือดสูงครับลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจอีกด้วยนะครับเพื่อนๆและก็ยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดหลอดเลือดตีบตันได้อีกนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน